สวัสดีค่ะ พบกับ Pinja จ้าวันนี้อยู่ในครัวเลยจ้ามุมอยู่ในครัวนะคะ วันนี้ Pinja จะพาทุกคนมาทำแหนมเนื้อกวางค่ะเนาะตามมาดูอันดับแรกเลยขอใส่ถุงมือก่อน แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเนื้อกวางนะคะ ที่ได้มาแบบสดๆเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ ก็คือช่วงนี้ประเทศฟินแลนด์ ช่วงนี้ประเทศฟินแลนด์เขาจะล่าสัตว์ป่านะคะเนาะ สัตว์ป่า คนที่จะไปล่าสัตว์ป่าได้ไม่ได้ใครไปก็ได้นะ คนที่มีลายเซ็นเท่านั้นนะ คนที่มีลายเซ็นยิงปืนเท่านั้นถึงจะไปล่าสัตว์ป่ามากินได้นะคะ เนาะ เนื้อกวางกวางมูสค่ะ กวางมูสไม่ใช่กวางเรนเดียร์นะ กวางมูสค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือหั่นออกมาแล้วครึ่งหนึ่งเนื้อแดงสวยมากเลยทุกคน เนาะ อันนี้ก็คือ สามี Pinja ไม่ได้ไปล่า หรือ Pinja ไม่ได้ไปล่า หรือไม่ได้ซื้อมา ก็คือลูกน้องสามีค่ะเขาที่เขาขับแท็กซี่จ้ะเขาเป็นนายพรานนะคะเขาจะไปล่าสัตว์ป่าทุกปีเลยนะคะ ถึงเวลาถึงเดือนที่ออกล่าสัตว์ป่านะเขาก็จะออกถือปืนเข้าป่า นะคะนี่เขาเขียนชื่อเขาจะทำมาให้ค่ะ ก็ให้มาเยอะอยู่นะ แต่ Pinja ก็กินไปแล้วด้วยนะ อย่างที่เคยเห็นคลิปที่ Pinja ทำก้อยเนื้อกวางนะคะเนาะนี่เนื้อแดงจะไม่มีเนื้อติดมันเลยนะ เนื้อกวางนี่คือนุ่มมาก นุ่มมากจริง ๆเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะเนาะแล้วก็จะมีตับด้วย Pinja ใส่ไปในตู้เย็นแล้วนะคะ ทุกคน เราเดี๋ยว Pinja จะปาดให้ทุกคนดูนะ ว่าเนื้อเขาสวยมากจริงๆ หลายๆคนมันขิวไหมมันสาบไหม Pinja จะบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นคิ้วกลิ่นสาบเลยนะคะ เนื่องจากเนื้อกวาง เนื่องจากกวางมูสนี่คือเขากินผลไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขากินผลไม้กินลินกอนเบอรี่พวกเนี้ยเนาะเขากินผลไม้นะคะ คือเขาไม่ได้กินของที่มันคาวเนื้อของเขา บอกตรงว่าไม่เหม็นสาบและนุ่มด้วยนะ นุ่มด้วยนุ่มด้วยนะคะ นุ่มอร่อยมากเลยนะคะ ยิ่งได้มาสดๆนะคะ ยิ่งแซ่บเรามาดูวิธีการทำแหนมกันค่ะว่า ทำยังไง Pinja ก็ทำแบบง่ายๆสบายๆเหมือนสไตล์บ้านเรา คล้ายๆแหนมวัวแหนมงัวจ้ะ <laughs> แหนมงัวเนาะจ้ะบ้านเองเขาเรียกแหนมงัวเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดทำออกมามันจะคล้ายหม่ำงัว แต่ว่ามันเป็นแหนมอ่ะมาดูกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ Pinja ก็จะซอยก่อน นี่แหละค่ะของที่เราจะใส่ก็จะมีกระเทียมก็เหมือนทำแหนมวัวนะคะแหนม เนื้อหมูนี่แหละ มีข้าวสวยจ้ะมีข้าวสวยแล้วก็จะมีเกลือจ้ะเนาะก็ทำคือกับแหนมทั่วไปนะจ้ะนี่ก็เนื้อเราก็ปาด แต่ว่า Pinja นี่จะซับได้จ้ะ Pinja จะซับ เนื้อมันเหนียวไหมเนื้อมันไม่เหนียว แต่ว่ามีดมันไม่คมจ้ะ โอ้ยมีดเห็นไหม นี่มันจะติดตรงนี้ เพราะว่าเนื่องจากมีด Pinja นั้นไม่คม ไม่ได้ลับมีด จ้ะเครื่องลับมีดก็มี เนื้อเขางามงามค่ะ โอ้ยเนาะ Pinja จะสับนะคะ Pinja จะสับเนาะ นี่ เนื้อเขานุ่มนุ่มจริงๆจ้ะ นี่สำหรับคนที่ชอบกินดิบนะ ถ้าเอาไปกินแบบว่า อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ อะไรล่ะ เขาเรียกอะไร จุนี่ ซอยจุนี่ เออ นั่นแหละ คือจีแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เออ กะว่าจะทำหลายๆอยู่ดู จะทำแบบว่า นี่ ฝรั่งเขาเอาไปทำอะไรกินเนี่ย ฝรั่งเขาเอาไปทำไอ้นั่นเด้ เขาไปตุ๋นทำเป็นไอ้นั่น โอ้ย แซ่บ ทำมีเป็นดอกสไตล์ฝรั่ง แต่ว่าแม่ย่าเคยทำให้กินอยู่ค่ะ แล้วก็อาเนาะ น้องชายสามีทำให้กินอยู่ หลายคนดูก็สิหมั่นไส้มีด Pinja เนาะ Pinja เอ้ย รีบลับมีดจักหน่อยเอาติ ขี้คร้านละจ้ะ จังหวะนี้ขี้คร้าน เบิ่งเนื้อเขา งามมากๆ เห็นไหม เนื้อไม่ติดมัน ไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยนะคะ ไม่สาบนะ ใครที่ไปได้ยินเขาพูดมาว่ามันสาบนะ อย่าไปเชื่อคำที่ได้ยิน ต้องสัมผัสด้วยปากตัวเองค่ะ ลิ้มรสด้วยตัวเองจะรู้ว่ามันแซ่บแค่ไหนเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ได้เนื้อกวางเสร็จแล้วนะคะ เออ มาที่นี่ อันนี้คือฟาน เนื้อเขานิ่มนิ่มพี่น้อง แต่ว่า Pinja นี่จะสับจ้ะ สับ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 นะจ๊ะ บางคนบอกว่า เอ้า ทำไมไม่ปั่น จริงๆแล้วถ้าเกิดปั่นนะ มันก็ละเอียดดีนะ แต่ข้อหนึ่ง เครื่องปั่นมันจะทำให้เนื้อมันร้อน เครื่องปั่นมันร้อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้า บัดที่นี่ Pinja เคยทำแล้ว เนื้อมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆซุกๆอ่ะ โอ้ย ไม่ดี สับดีกว่านะ สูตรโบราณนะคะ มา สับจ้ะ ป๊อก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 เลยเฮา ป๊าดเด้งดีดีจ้ะ เนื้อกวาง นั่น มาบัดทีนี้เฮามาตำกระเทียมจ้ะ สูตรต่อไปก็คือกระเทียมค่ะ เราจะมาตำกระเทียมเด้อนี่ กระเทียมตำ ใส่หลายบ่ Pinja จะกะกับเนื้อดู รู้จักกะไหม กะปริมาณ <laughs> ว่าเนื้อมีเยอะแค่ไหนค่ะ Pinja ไม่ใส่ตามจำนวนแบบว่านั่นเด้ คือใส่ตามใจตัวของนะ ว่าอันนี้หลายปานใดก็ใส่นั่นแหละ ให้มันสมดุลกันนะ จ้ะ มาดูกัน ต่อไปปอกกระเทียม ปอกกระเทียมออก ใส่ครก ครกน้อยเฮานะคะ ครกสำหรับไว้ตำพริกตำกระเทียมจ้ะ ครกน้อย ถ้าเป็นครกตำบักหุ่งก็สิใหญ่กว่านี้จ้ะ กระเทียมออกแล้วจ้ะเนาะ เนื้อนุ่มๆจ้ะ อุ๊ย พอปาดกระเทียมแล้วรู้สึกว่าหอมจ้ะ กลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยอะเนาะ สำหรับใครที่ชอบกินจุนะจ๊ะ จิ้มนั่นกินเนาะจ้ะ น้ำพริก แม่นบ่ แจ่ว จิ้มแจ่ว <laughs> จิ้มน้ำพริก ปานว่าผักเนาะ จิ้มน้ำพริก จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วเนาะจ้ะเนาะ Pinja เป็นคนโคราชเนาะจ้ะ ทีนี้ก็พูดอีสานบ่ถ่อนจักเทื่อค่ะ แต่ว่าชอบอีสาน ชอบภาษาอีสานซื่อๆจ้ะ ชอบซื่อๆนะคะ ปกติแล้วก็เป็นคนโคราชนี่แหละ พูดภาษาโคราชนี่แหละ พูดไปพูดมา อยู่กับคนอีสานหลายนะ ก็เลยอยากพูดอีสานนะ มันน่ารักดีเนาะ พูดภาษาอีสาน น่ารักดี Pinja ชอบ <laughs> แต่ว่าลึกๆไม่ค่อยรู้ศัพท์เขาดอกจ้ะ กะแดะพูดไปงั้นแหละ แต่หลายไป ก็หลายคันอยู่จ้ะ จะได้ให้มันเป็นเนาะจ้ะ ให้มันเป็นไวๆเนาะ ให้แหนมมันเป็นเร็วๆจ้ะ ปอกกระเทียมใส่ ทีนี้สูตรคนอื่นอาจจะไม่ทำเหมือน Pinja นะจ๊ะ เนาะ Pinja ไม่รู้ว่าใครทำยังไงเนาะ แต่สูตร Pinja Pinja ทำแบบนี้ แล้วกินแบบนี้ประจำเลยค่ะ ตอนนี้มุ่นแล้ว บัดทีนี้ตำกระเทียมเสร็จแล้ว Pinja ใส่ข้าวได้เลยเนี่ย ข้าวสวยใส่ไปละกันเลย ใส่นี่ ตำข้าวไปพร้อม รวมกับกระเทียมเลยจ้ะ อันนี้สูตรเจ้าของเลยจ้ะเนาะ สูตรทำแหนม Pinja คนอื่นอาจจะทำไม่เหมือนนะจ๊ะเนาะ แต่ถ้าใครอยากลองทำเหมือน Pinja ก็ลองดูเด้อ ตำข้าวใส่กับกระเทียมเลย แล้วเองก็เอามาซาวทีเดียวเลยทีนี้เนาะจ้ะเนาะ หอมลุ่มๆเลย หอมข้าวกับกระเทียม <laughs> เรียบร้อย เอ้า ตำส่ำนี้พอ ส่วนเนื้อนะคะ เนื้อที่เราสับแล้ว Pinja ก็จะใส่อันนี้จ้ะ ใส่ ทำง่ายๆ เห็นปะ ใครๆ ก็ทำได้ นี่ อันนี้คือติดเขาเด้อจ้ะ แล้วที่ว่าสีขาวอะไรนี่ นี่นะจ๊ะ และเราก็ใส่มาในนี้ปุ๊บ ตัวนี้ ง่ายๆ จ้ะ ใส่ไอ้นี่เลย ที่เราตำเนาะ กระเทียมกับข้าว ข้าวที่หุงสุกแล้ว ทำคือทำแหนมหมูแหนมวัวนั่นแหละจ้ะ ทำแบบเดียวกันเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่พอเราใส่เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ขยำใส่นำกันเลยจ้ะ ขยำไปเลย แล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยจ้ะ เกลือใส่เท่าไหร่ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ถึงเด้อ ถ้าว่ามันไม่เค็มเดี๋ยวมันจะบูด ก็ขยำไป ขยำนี่ต้องคั้นเจนว่านั่นเด้อจ้ะ ต้องคั้นนานๆ สักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ขยำจนว่าสุดๆ เลยจ้ะ ทั้งบีบทั้งหยังนะจ้ะ <laughs> นี่นะคะ และเราก็จะมาใส่ถุงเด้อค่ะ บัดนี้ เราไม่มีใบตองเนาะ แล้วก็ใส่ถุงแทนค่ะ นี่ Pinja เปลี่ยนออกจากไอ้นั่นแล้ว <laughs> ขยำแล้วเรียบร้อยจ้ะ ขยำ บ้าน Pinja เขาเรียกขยำ บ้านพวกคุณเรียกอะไร แล้วจะใส่ถุงมืออีกรอบนึงค่ะ เพราะว่า Pinja จะไอ้นี่ ใส่ถุงนะคะ เราไม่มีใบตองเนาะ เราก็จะใส่ถุง มาดูกันนะคะ ที่ว่า Pinja ใส่คอนแทคเลนส์นี่คือ วันนี้ที่ทำคลิปนี่เป็นวันไอ้นั่น เป็นวันฮาโลวีนเนาะ แต่งหน้า แต่งหน้าเล่นเฉยๆ จ้ะ ล้างหน้า เอ้ย ไม่ใช่ แต่ว่าเช็ดหน้าออกแล้ว ก็เลยเหลือแต่คอนแทคเลนส์ ขี้คร้านถอด มา นี่ ถุงก็ไม่ได้ใส่หลายขนาดนั้น เราจะใส่แค่มุมถุงอะ เรามาใส่แค่มุมถุงก็พอเนาะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่แบบว่า กินได้สักเวลาหนึ่งก็พอแล้วนะมาดูกันค่ะ ใส่ยังไงเนาะมาจากที่นี่เราก็จะตักใส่ถุง ใส่มุมสามเหลี่ยมนะจ๊ะเนาะใส่มุมสามเหลี่ยม นี่คือ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ ชิมดูแล้วด้วยเนาะ ทีนี้ก็จะใส่ไปในถุง เตรียมถุงมือใหม่จ้ะถุงมืออันนั้น จะไม่ทำเยอะหรอกค่ะจะไม่ใช่ไม่ใส่เยอะจ้ะ ถ้าใส่เยอะมันจะไอ้นี่ มันจะกินหลายโพด ประมาณนี้เลย แล้วก็ดันดัน ดันลงมา ให้สุดจ้ะ ทำเป็นยุคนบ้านเราเนาะแต่ว่าบ้านเราก็ทำแหนมเนื้อหมูนะจ๊ะเนื้อกวางเนื้อเอ้ยไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อวัวเนาะ บ้านเราก็เนื้อหมูเนื้อวัวนะจ๊ะเนาะ สีมันก็สีดำๆขึ้นเนื้อวัวนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง เนี่ยจะตักใส่เสียก่อน เป็นลูกตุ่มบ้านเราอันจักบาทฮะ <laughs> แพงคือกันเด้เนี่ย นะจ๊ะ ไม่ให้มันมีฟองอากาศเท่าไหร่เนาะแต่เนาะ ตีเขาตีเขา ทำเป็นลูกตุ่มอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ทันมัดเด้อเราจะมัดอยู่ จ้ะ ทำเป็นก้อนๆนะจ๊ะเนาะ ทำเป็นก้อนๆเนี่ย ใส่ไปเลย ประมาณนี้พอ มันไปอยู่ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง แล้วแต่กะเอาโลดจ้ะ กะเอาโลดเนาะ ก็ดันไปให้สุดอย่างเงี้ย ดันไป เนื้อกวางนี่นุ่มๆจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ใช่ตอนเสร็จตอนมันเป็นแล้วเนาะตอนที่แหนมเป็นแล้วนี่ ประมาณ 2-3 วันละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอเสร็จแล้วเราจะเอาไปย่างก็ได้นะเอาไปย่างหลังบ้านน่ะเห็นมันหอมๆก่อนย่างเราก็เอาถุงแกะถุงออกก่อนด้วยจ้ะ หอมลุ่มเลยจ้ะกินกับข้าวเหนียวจ้ะ จริงๆเราใส่พริกเม็ดได้นะแต่ว่า Pinja ไม่มีพริกเม็ดช่วงนี้ ที่ว่าปลูกหลังบ้านก็ หิมะตกใส่ละค่ะมันก็แข็งหมดแล้วมันบ่แซ่บแล้วจ้ะ มีแต่พริกแช่แข็ง ถ้าเราใส่พริกไปด้วยเนี่ยโอ้เป๊ะเลยค่ะ ก็ตีให้ฟองอากาศออกจะเป็นประมาณเนี้ย เห็นปะ แหนมลูกตุ้ม แหนมลูกตุ้มเฮา เสียงแมงวันก็เริ่มบินมาแล้ว Pinja ก็จะมัดอีกทีนึงจ้ะ ทำให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ทำเป็นไหม ไปลองทำกินได้จ้ะ ทำเป็นแหนมวัวก็ได้จ้ะ แหนมวัวหรือแหนม เนื้อหมูจ้ะ เนาะ ยุคนี้ต้องยุคประหยัดนะคะ ทำกินเองนะ มันไม่ได้ยากค่ะ ทำง่ายๆ เราไม่ต้องไปซื้อเขานะ ไม่ต้องไปซื้อเขาดอกจ้ะ ทำกินเองเลยง่ายดีเนาะ เห็นไหม ให้มาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็บีบแมงวันมาแล้วจ้ะ อยู่เมืองนอกก็มีแมงวันด้วยจ้ะ บางคนจะ เอ้ย แมงวันมาจากไหน ก็เขาได้กลิ่นเนื้อนี่แหละค่ะเนาะ เปิดประตู เนี่ย ลูกชายเปิดประตูเนาะ แมงวันก็เข้ามา อากาศหนาวก็มีแมงวันคือเก่าค่ะ ถ้าเรากินอาหารอย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าบ้านฝรั่งคือสิ อาหารฝรั่งแท้ๆ คือสิบ่ค่อยมีหรอกจ้ะ บ้าน Pinja นี่แหละ แมงวันตามอาหารมากค่ะ นี่แล้วมันก็จะเป็นลูกตุ้มแบบนี้เห็นไหม แล้วก็หมุน หมุนแล้วเราก็มัด มัดอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม เราก็ได้หลายตุ่มแล้วเนาะ Pinja ก็จะทำให้เสร็จก่อนเด้อ มาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการมัดนะคะ มัด Pinja ไม่ได้ใช้ยางมัดเด้อจ้ะ ณ ที่นี้ไม่ได้ใช้ยางมัดนะคะ ก็ดัน ไม่ให้มีลมเนาะ ไม่ให้มีลมจ้ะ ดันซะก่อนจ้ะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนติ้ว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 เลย <laughs> หมุนนะคะ แล้วก็ ใช้พลาสติกอันนี้แหละค่ะ มัดกันเองเลยนะคะ ยุคประหยัด <laughs> นะคะ นี่ มัดอย่างนี้เลย มัดปุ๊บ เรียบร้อย นี่แน่นดีขึ้นอะไรนี่ <laughs> แน่นมากเลย เห็นไหม นี่แหนมลูกตุ้มเรา แหนมเนื้อกวางเห็นไหม เอ้ย นี่ แน่นแล้ว ต่อไปก็มัดอันนี้ต่อจ้ะ มัดนี้ต่อ อันนี้ก็คือ ถ้ามันยังมีลมอยู่นะ เราต้องดันไป อย่าให้มันเป็นลมนะคะ <laughs> อย่าให้มันเป็นลม เดี๋ยว <laughs> ต้องหายาดม โอ้ย Pinja ก็ได้เนาะ ทุกคนคะ ใครที่เป็น FC ที่มาใหม่ ถ้ายังไม่รู้จัก Pinja นะคะ ยกโทษให้ Pinja ด้วยนะคะ เพราะว่า Pinja เป็นคนที่พูดผิดตลอดเลยค่ะ แต่ถ้าใครได้ติดตาม Pinja ใน TikTok นะจะรู้ว่า Pinja เป็นคนที่ คือพูดผิดบ่อยมากทุกคนพูดผิดบางทีก็ขำตัวเองแต่บางทีเราก็ไม่อยากจะย้อนกลับไปพูดให้มันถูกต้องเพราะเอกลักษณ์ของเราตัวตนของเราจริงๆก็คือมันพูดผิดตลอดจ้ะ ไม่อยากที่เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะก็คือให้ฉันเป็นฉันนี่แหละฉันพูดผิดก็ฉันพูดผิดเป็นโลดจ้ะ อุ้ยอันนี้คืองามงามจ้ะนี่ น่าจะมุน อย่าให้เป็นลมเด้อจะได้หายาดมมาให้ดม โอ้ยจ้ะไล่ลมไล่ลมออกให้หมดจ้า โอ้เนาะบอกแล้วก็ได้นะจ้ะเนาะ น่ะ เอ้ยงามขนาดเลยซ้ามันแล้วนะ เอ้ยยังงามเลยจ้ะ นี่จ้าแหนมลูกตุ้มจ้า ทำเป็นลูกตุ้มแหนมเนื้อกวางค่ะ นี่สีคือเนื้อวัวนะจ๊ะ ทีนี้เวลาที่มันเป็นแล้วมันจะคือหม่ำเลยจ้ะเนื้อมันจะเนื้อของเขานี่คือ ไม่มีเนื้อติดมันไงมันก็เลยแบบเป็นเนื้อ มันนึกภาพออกมันนุ่มจ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะอีกประมาณ 3-4 วันก็เป็นแล้วค่ะ นี่จ้าใครที่ยังไม่เคยทำ ไปค่ะลองทำดูนะคะทำกินเองไม่ต้องไปซื้อเขามันแพงค่ะ นะคะคลิปนี้นะคะถ้าเกิดมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคะคนอื่นจะได้ดูวิธีการทำตรงนี้เราจะตัดไม่ตัดก็ได้นะเราจะมัดรวมกันก็ได้แขวนเอาไว้ตรงไหนก็ได้แต่ระวังแมงวันด้วยนะคะก็หาที่เก็บแล้วกันนะคะ กลิ่นจะได้ไม่ต้องเหม็นสู่ลูกสู่ผัวนะคะ นี่แหนมลูกตุ้มของเรานะคะอีกประมาณ 3-4 วันมาเจอกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย